วิเคราะห์การเมืองกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟอร์มทีมรัฐบาลตอนนี้เสียงเยอะมากๆแล้วล่ะแต่คำถามก็คือแต่ยังคงต้องมีใช่ไหมไม่กล้าทำของประชาธิปัตย์ต้องมีใช่ไหม280 290 เสียงมีเพื่อไทยมีรวมพรรคเล็กแล้วทำไมถึงยังจำเป็นที่จะต้องมีอีกหนึ่งพรรคมีเพื่ออะไรมาคานอำนาจเพื่อไทยป้องกันอนาคตหรืออะไรอย่างไรนักวิชาการวิเคราะห์กันค่ะเรียนสายรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตอาจารย์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าค่ะอาจารย์พิชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิตินาถและท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองว่าท้ายที่สุดแล้วกล้าทำจะออกมายังไงคะอาจารย์ได้ร่วมรัฐบาลไหมหรือยังไงคะอาจารย์คะ
คือดูท่วงทำนองของคุณอนุทินเมื่อวาน
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ เราสามารถที่จะอนุมานหรือว่าคิดได้ว่า ท่าทางจะภูมิใจไทย
อืม
ก็ อาจจะไม่อยากจะ
อ่า
เอากล้าทำ เข้ามาร่วมรัฐบาล
อืม ค่ะ
เพราะดูท่วงทำนองการตอบ ที่มีข่าวออกมานะครับ
อืมค่ะอาจารย์
ที่ตอนไปเจอกับคุณนฤมลเนี่ย
อ่า
ในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าต้องให้กกต.รับรองก่อน
อืม
แล้วก็ต้องเลือกสภาผู้แทนราษฎรเลือกนายก
ค่ะ อ่า
และจากนั้นก็คือมาตั้งครม.
ถึงจะตั้งใช่ค่ะ
คือไอ้การตอบสไตล์นี้เนี่ย
อืม
มันผิดวิถีของการเมือง
อืม
อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในวิถีของการเมือง พรรคการเมืองต่างๆเขาก็จะต้อง คุยตกลงกันไว้ก่อน
อ่าใช่
ว่า จะเข้าร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ค่ะ
เวลาพอโหวตเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจะโหวตให้ใคร
อืม
เป็นประธานสภา
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่า จะโหวตให้ใครเป็นนายก
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่คุยกันมาก่อนเนี่ย
อืม
ตอนโหวตเลือกประธานสภาเลือกนายกเนี่ย มันก็จะเป็นไปคนละทิศคนละทาง
อืมค่ะ
ไม่ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยคำตอบของคุณอนุทิน ตอบในลักษณะนี้เนี่ยก็เหมือนกับแปลว่าจะปฏิเสธไกลๆที่จะไม่เอาพรรค
อ๋อ กล้าทำ
กล้าทำเข้าร่วมรัฐบาล
อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็ถามว่าเอ๊ะ แล้วทำไม คุณอนุทินจึงไม่อยากได้พรรคกล้าทำร่วมรัฐบาล
อืม ค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นพันธมิตรที่แนบแน่นต่อกัน
ใช่ ใช่
คุณธรรมนัสเนี่ยก็ช่วยเหลือเกื้อกูลจนกระทั่งคุณอนุทินก็ได้เป็นนายก
ช่วยกันมา อืม
แต่คราวนี้เนี่ยคุณอนุทินถึงได้เขี่ยพรรคกล้าทำออกไป
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า คุณอนุทินเนี่ยอยากจะสร้างรัฐบาลที่มีภาพลักษณ์
อา
ที่ดูอาจจะดีขึ้น
อา
กว่าแต่เดิม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยภาพลักษณ์ของพรรคกล้าธรรมนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักในสายตาของประชาชนทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นปมประเด็นถ้าหากว่าคุณธรรมนัส
อืม
เข้ามาร่วมรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะเป็นปมที่ทำให้ถูกร้องเรียนได้
อืม
เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยก็ต้องถามกลับไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมช่วงสองเดือนที่ผ่านมา3
อืม
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถึงให้คุณธรรมนัสร่วมรัฐบาลแล้วก็เป็นรัฐมนตรี
ค่ะ อาเออใช่
กระทรวงเกษตร
ค่ะ
แล้วก็เป็นรองนายกไม่กลัวหรือ
อืม อืม
มันก็ดูเหตุผลนี้เนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นักในการที่จะ
อืม
ไม่เอาพรรคกล้าธรรม
อืม
มันก็มีเหตุผลอื่นมาช่วยอธิบายอีก
ค่ะ
อย่างเช่นก็มีข่าวออกมาว่าพรรคคุณธรรมนัสเนี่ยก็ไป
อืม
ขัดขากับทางคุณเนวินในเรื่องของ
อา โอ้ใช่
การแย่งชิง เขตเลือกตั้งผู้สมัครการเลือกตั้งกันคือตกลงกันแล้ว
พื้นที่ อืมๆ ค่ะ
ว่าจะไม่แข่งขันกันแต่ท้ายที่สุดก็แข่งขันกัน
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนบางคนที่อาจจะได้รับการสนับสนุนจากคุณเนวินก็พ่ายแพ้การเลือกตั้ง
อืม อืมอือๆๆ
ก็เป็นเหตุให้คุณเนวินเนี่ยไม่พึงพอใจ
อา
แล้วก็ เป็นเหตุที่จะนำไปสู่การไม่เอาพรรคกล้าธรรม อันนี้ก็มีข่าวในทำนองนี้ออกมา
อืม อืม
เหมือนกัน แต่ก็อันนี้ก็ถ้าดูในแง่ของภาพการเมืองเนี่ยมันก็เป็นการใช้ เรื่องส่วนตัวมากำหนดเรื่องส่วนรวมมากเกินไป
อืม อืม
ก็ไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ในการที่จะไม่เอาพรรคกล้าธรรม
อืมหกค่ะ
ส่วน เหตุที่3ถ้าเขาไม่เอาพรรคกล้าธรรมเนี่ย
อาๆๆค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอันนี้เขาอาจจะมองอนาคต
ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเขามองพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นเงาของตัวเอง
หือ
ก็คือหมายความว่าการเติบโตของพรรคกล้าธรรมเนี่ยมันคล้ายคลึงกับการเติบโตของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ โอ
ในอ้ดีต
อาๆๆ
ก็คือเติบโตมาจากการสร้างเครือข่ายขยายการจัดตั้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการ เชิงลึกในเขตเลือกตั้งแล้วก็ได้จำนวนสสมาอันนี้คือเป็นเงาของตัวเองอย่างชัดเจนในการเติบโตของภูมิใจไทย
อือฮึ ค่ะ อืมๆๆค่ะ ของพรรคกล้า
เขากลัวว่าถ้าหากว่าให้พรรคกล้าธรรมเข้าร่วมรัฐบาล
ของกล้าทำอืม อืมๆใช่
โดยเฉพาะไปคุมกระทรวงเกษตรเนี่ย ก็เหมือนกับไปเสริมพลังอำนาจให้กับทางผู้กองธรรมนัสแล้วก็พรรคกล้าธรรม
อืม ค่ะ
ในการที่จะ กระชับเครือข่ายให้มีความแข็งแรงแล้วก็ขยาย
อืม
พื้นที่
ค่ะ
ในการเลือกตั้งออกไปในอนาคตแล้วก็จะกลายมาเป็นคู่แข่ง
อืม
ของตัวเองได้ในอนาคต
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลทางการเมือง ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะรับฟังได้อยู่อย่างหนึ่งเพราะงั้นดูแล้วถ้าหากว่าเขาไม่เอาพรรคกล้าธรรมเนี่ยผมคิดว่า
อืมๆๆ ค่ะอืม ค่ะ
ก็น่าจะมีเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องภาพลักษณ์ที่พยายามทำให้รัฐบาลเนี่ยมันดูดีในสายตาผู้สนับสนุนที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมจารีต
ภาพลักษณ์ อ่า ค่ะ
เขาเนี่ย อันที่สองก็คือว่าอาจจะเป็นแผนทางการเมืองสำหรับอนาคต
อืม อืมอืม
ในการที่จะลิดรอนเขี้ยวเล็บของพรรคกล้า
อ่าสกัดไว้ก่อน อืมอืม
นะฮะ
ค่ะก็เป็นเหตุผลเหล่านี้ได้หรือท้ายที่สุดจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ว่าเอากล้าทำมาร่วมแต่ขอนะร้อยเอกธรรมนัสไม่มาเป็นรัฐมนตรีดรนฤมลภาพลักษณ์ไม่มีอะไรเสียหาย
ก็เป็นไปได้ที่จะเอาในลักษณะนั้นอันนั้นก็คือเป็นลักษณะของการประนีประนอม
อืม อ่า
ก็คือเอา
คนละครึ่งทาง
คุณนฤมลมาแล้วก็ ไม่เอาคุณธรรมนัสมา
คุณธรรมนัสอืม
แล้วก็ให้กระทรวงที่ดูแล้วเนี่ยเป็นกระทรวงที่ไม่สามารถที่จะไปขยายฐานหรืออะไรต่างๆได้
อ่า ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าได้กระทรวงที่ขยายฐานได้เนี่ยเดี๋ยวคุณธรรมนัสก็เข้าไปดูอีกเหมือนสมัยก่อนที่ให้คุณ
อืม <laughs> ใช่
นฤมลดูเกษตรนะแต่ว่าคนที่ดูจริงๆเนี่ยก็คือคุณธรรมนัสนะ
ค่ะ อืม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 
คุณนฤมลก็เป็นเพียงแค่ เป็นรัฐมนตรีในนาม
อ่า
นะเท่านั้นเองนะแต่ว่าคนที่รันหรืออะไรต่างๆก็คุณธรรมนัสหมด
อืมอืมอืม ก็เหมือนที่ดรนฤมลเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าให้กระทรวงที่มีเครือข่าย
<laughs> ค่ะ
ก็ ไม่สามารถที่จะ
อืม
ให้ทำลิดรอนนะ
อืม
พลังอำนาจของทางพรรค กล้าธรรมและคุณธรรมนัสได้ก็อาจจะต้องให้กระทรวงแบบที่ไม่ค่อยมีเครือข่ายไป
อ่าอ่าอ่าศึกษาล่ะคะอาจารย์ดรนฤมลจะค่อนข้างมาทางศึกษาพอสมควรได้อยู่
ศึกษาได้อยู่นะถ้าหากว่าคุณธรรมนัสไปทำเนี่ยจัดตั้งครูอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ได้อยู่กระทรวงที่อาจจะไม่มีเครือข่ายหรือมีเครือข่ายน้อยอย่างเช่นกระทรวงวัฒนธรรม
อ่า
นะ เป็นต้นนะหรือว่ากระทรวงถ้าเกี่ยวข้องก็กระทรวงอุตสาหกรรมอันนั้นก็ไม่ค่อยมีเครือข่ายอะไรมากเท่าไหร่ในแง่ของมวลชนนะ
อืมอืม อืม ค่ะ อืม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 
หรือ
อาจจะแนวนั้น
กระทรวง อะไรล่ะอวนะ
อ่า
ก็พวกนี้นะ
ค่ะ
ก็อาจจะ เป็นกระทรวงที่ไม่ค่อยมีเครือข่าย
ที่ไม่ค่อยมีเครือข่าย จะได้ทำอะไรทำฐานทำอะไรในอนาคตไม่ค่อยได้อ่ะทีนี้ถ้าไม่เอากล้าทำภูมิใจไทยจะเอาประชาธิปัตย์ไหมคะหรือไม่จำเป็นต้องมีทั้งกล้าทำแล้วก็ประชาธิปัตย์ค่ะอาจารย์
เท่าไหร่นะ คือผมว่าภูมิใจไทยถ้ามองในมิติเชิงภาพลักษณ์เนี่ยเขาอยากได้ประชาธิปัตย์
อืม อ่า
เข้ามา
ภาพลักษณ์เขาดีภาพลักษณ์คุณอภิสิทธิ์เออ
แล้วก็ ภาพลักษณ์มันก็อาจจะดูดีขึ้นนะแล้วก็เสียง
ค่ะ
ก็ดู เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะก็คือจาก290กว่าเนี่ยก็บวกกับ
อ่าก็300 ต้นๆค่ะ
ประชาธิปัตย์อีก 22ก็เป็น300กว่าก็เสียงกำลังพอดี
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่ลงตัว
อืม
ในแง่ของ ภาพลักษณ์
ค่ะ
เสถียรภาพและก็ในการจัดสรรทรัพยากรเพราะว่าไอ้ 300เสียงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปซึ่งต่างจากถ้าเอาคุณธรรมนัสมานะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเอาคุณธรรมนัสมาเนี่ยมันเป็นทะลุไป320กว่า
อ่าใช่
อันนั้นมันอาจจะมี ปัญหาในการจัดสรรทรัพยากรได้
อืม
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่า เอา ประชาธิปัตย์มาคือประเด็นตอนนี้ก็คือว่าประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาอยากจะเป็นฝ่ายค้าน
อาใช่
อยากจะเป็นฝ่ายค้านเพราะว่า
ค่ะ
เส้นทางการเมืองของประชาธิปัตย์นั้นการเป็นฝ่ายค้านก็คือเส้นทางของการสร้างคะแนน
อา
แล้วก็สร้างตัวตนต่อไปในอนาคต
จริงๆค่ะ
ถ้าเกิดมาเป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะถูกกลืนไปกับคุณอนุทินเลย
อาใช่
แล้วพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยในสมัยหน้าเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะยากลำบาก
4 ปี อืม
มากขึ้นนะถ้าไปรัฐบาล
ค่ะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
จะตัดสินจะเลือกปัจจุบันหรือว่าจะเลือกอนาคตแต่ถ้าผมให้ผมวินิจฉัยเฉพาะตัวคุณอภิสิทธิ์นะคุณอภิสิทธิ์เลือกอนาคตคงไม่เข้าร่วมรัฐบาลเพียงแต่ว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะมีสสบางกลุ่ม
อืม อาๆ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อยากจะเป็นรัฐบาล
อ้อ
อะไรนั้นก็เป็นสิ่งที่จะต้อง คุยกันเองภายในพรรคประชาธิปัตย์นะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าประชาธิปัตย์จะอยากเติบโต
ใช่
ในอนาคตเนี่ยผมว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
อืม ค่ะ
ของประชาธิปัตย์ แต่แน่นอนว่าทางเลือกที่ดีกว่าของประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่อาจจะทางพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคงไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คงจะพยายามที่จะไปดึงประชาธิปัตย์มา
อืม อืม
ร่วมรัฐบาลมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมแม้แต่ว่าถ้าไปฝ่ายค้านนี่ก็แกร่งพอสมควรนะคะอาจารย์ประชาชนประชาธิปัตย์กล้าทำมีอะไรที่
ก็แกร่งก็คือพรรคประชาชนประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเก่ง
ต้องกังวลไหมคะภูมิใจไทย ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการแสวงหาข้อมูลใหม่ๆการนำเสนอข้อมูลเจาะลึก
หาข้อมูล ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนหลังก็มีดาวปราศัยขึ้นมาเยอะ
ใช
ส่ว่นประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยก็ช่ำชองเกม
อา
เรื่องของการใช้คำพูดคำจาเชื่อเฉือน
เรื่องฝ่ายค้านอยู่แล้ว อืม
ที่จะกระแทกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำได้อย่างแหลมคมแล้วก็ทรงพลัง
<chuckles> ค่ะ
ส่วนผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขามีข้อมูลด้านลึก
อืม อา
พูดจาอะไรต่างๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าข้อมูลด้านลึกอันนั้นเนี่ยก็อาจจะป้อน
อืม ค่ะ
ให้กับประชาธิปัตย์กับทางพรรคประชาชน
อืม
มันเรียกว่าเป็นสามประสานเลยถ้าเป็นฝ่ายค้านแบบเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
พรรครัฐบาลก็คงจะ หนาวๆร้อนๆกันพอสมควรนะครับ
อืมแต่ว่าด้วยเสียงตอนนี้โดยประมาณ290ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งระหว่างกล้าธรรมกับประชาธิปัตย์ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเพื่อไทยจะ
ครับ
<chuckles> เพราะหลายๆคนก็บอกเพื่อไทยก็ไว้ใจไม่ได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีพรรคที่มีเสียงสส20-30เสียงเนี่ยมาคานอีกสักนิดหนึ่งจำเป็นต้องมีใช่ไหมคะอาจารย์
คืออันนี้เป็นความเสี่ยงที่ทางภูมิใจไทยจะต้องแบกรับถาเขาไม่เอากล้าทำนะ
อืม อืม้ อ่าหรือไม่
ก็คือหมายความว่าถ้าไม่เอากล้าทำเนี่ย สถานะของรัฐบาลอำนาจการต่อรองของพรรคภูมิใจไทยในรัฐบาลเนี่ยก็จะลดลง
อ่า
แล้วพรรคเพื่อไทยก็จะมีอำนาจในการต่อรองเนี่ยมากขึ้น
ใช่ใช่
เพราะทันทีที่พรรคเพื่อไทย ถอนตัวเนี่ย มีความสมมติว่ามีความขัดแย้งกันในอนาคตและพรรคเพื่อไทยถอนตัวปั๊บ
ค่ะ
รัฐบาลก็ล้มทันทีเลย
นั่นน่ะสิ
นะ เพราะงั้นเนี่ยอำนาจต่อรองของเพื่อไทยก็มีสูงนะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าคำนึงถึง ประเด็นหรือว่าปัจจัยนี้ พรรค ภูมิใจไทย ก็อาจจะต้องกลับมาคิดว่า
อืม
จำเป็นอาจจะต้องเอากล้าธรรม
อา
เข้ามาเป็นตัวขาด
ค่ะ อา
อำนาจในอีกแห่งหนึ่ง ในอีกพรรคหนึ่ง
อืม
คือถ้าเป็นบรรยากาศ3พรรคเนี่ยนะ
ค่ะ อือฮึ
มันจะเกิดบรรยากาศการคานอำนาจอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ค่ะ
หมายความว่าไม่ว่าพรรคไหนถอนตัวออกไปเนี่ยรัฐบาลก็ยังอยู่ได้
อาใช่
เพียงแต่ว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทางภูมิใจไทยก็อาจจะ คิดหนักหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกก็คือว่าทรัพยากรหรือว่าเค้กที่มีเนี่ยจะต้องจัดสรร
อืม ค่ะ
ไปให้กับ3พรรคเนี่ย ตามสมควร
อืม
นะอันที่สองก็คือว่า หลังจากที่จัดสรรทรัพยากรไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพรรคใดพรรคหนึ่ง
ค่ะ
ไม่พอใจเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีปัญหาข้นมาได้เหมือนกัน
อือึฮึ อืม
แต่สิ่งที่ภูมิใจไทยพยายามทำตอนนี้ก็คือว่าคือเขาก็พยายามที่จะดึงเค้กเอาไว้กับตัวเองมากที่สุดโดยทำให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยอ่อนแอที่สุด
อา
เพื่อ จะได้ไม่มีอำนาจในการต่อรอง
อืม
อันเมื่อถึงเวลาในการจัดสรรเค้กเนี่ยก็อาจจะแบ่งเค้กก้อนเล็กๆให้ไป
ค่ะ อา
นะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เกมที่ผมดูแล้วที่ทางภูมิใจไทยพยายามทำอยู่ตอนนี้นะ
อือๆๆๆ ค่ะ
ก็คือว่าเขาพยายามทำให้กล้าธรรมเนี่ยอ่อนกำลังลง
อา อืม
ลดอำนาจการต่อรอง
ค่ะ
และอาจจะดึงเขาเข้ามาร่วมรัฐบาล
อา
นะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเค้กก้อนเล็กๆไป
อาใช่ๆและได้ติดตามค่ะวันนี้เห็นภาพชัดเจนจากมุมมองการวิเคราะห์อาจารย์พิชายวันนี้รบกวนเท่านี้ก่อนขอบพระคุณนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรพิชายรัตนดิลกณภูเก็ตอาจารย์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะ